สวัสดีครับทุกคน อยู่กับพวกเราเอง ครับ อะไรนะ
นิ่งเลย
เออ เออเข้ามาของ channel นะครับ วันนี้เรา
ตัดภาพไปที่ข้าวตังครับ
โอเคผมก็สลับคิดก็สลับเกมนี้ครับผมก็เป็นเกม Haunted Hunter นะครับผมก็จะเป็นเกมสำหรับเป็นเกมแนวยิงผีนะครับผมจากคลิปที่แล้วเราไปล่าผีแล้วนี้เราจะมายิงผีบ้างนะครับผม เลยในเลือกผีเลือกผีอันนี้เลือกผีนะครับผมพี่โนอันนี้ก็คือเป็นการเลือกผีนะครับผมเพื่อเป็นการ
และอะไรคือสีขาวอ่ะ
อ่า
มาก็ได้เป็นเลย
นะเปิดมาก็ได้เป็นเลยนะคุณผู้ชมครับผมก็จะตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะตืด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  ทำเหมือน Among Us ไง เฮ้เฮ้เฮ้
ด่านอะไรวะอ๋อมันไม่เคยเล่นอ๋อด่านนี้
อันนี้เป็นด่านเป็นด่านร้านขายของนะพี่
ข้าเจ้าอยู่ตรงไหน
รู้ได้อย่างไร
ลูกน้องของเจ้า
เห็นได้ยังไงเฮ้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  เฮ้ เก็บทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะพี่เนอะ เย้ เย้ ยี่ ว้าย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 า ลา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 
นะตานะครึ่งหลอดนะ
โปตือโปตือลาลาลานี่ว่ากดตัวก่อนนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง รอก่อนนะรอก่อนนะ ยำยำยำ เรียบร้อยนะรอนะได้นะได้นะได้นะ
ผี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 อยู่นี่ผีอยู่นี่
ยำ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  ลาลาโล นันเดกุยซือ ฮ่ายัง
ช่วยไม่ได้ดี
นะเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายเลยนะ
ลา
ลานาเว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 
โอ้
อย่างนั้น
ยังไม่ตายไม่มีทางไม่มีทาง ผ่านหน้าไปเลยนะ
เอายำยำยำ อร่อยจริงๆ
แต้มขอแบตแต้มขอแบต
รอบนี้เล่นเอามันนะรอบนี้ไม่เน้นฆ่ารอบนี้เล่นเอามันนะคุณผู้ชมอันนี้มันจะเป็นการสาธิตให้ดูก่อนนะว่าเป็นผีแล้วเล่นยังไง ความจริงก็ไม่มันก็ไม่ควรโผล่เยอะอย่างนี้นะอันนี้ผมจะเป็นสาธิตให้เฉยๆนะว่าเล่นยังไงนะพี่น้อง
ไม่ควรจะทำนี่นะ
ใช่แล้ว
ไอ้ อืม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 
โอ้ย
อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มด้วยถ้าไม่อยู่เป็นกลุ่มนี่มีสิทธิ์ตายสูงสุด
ใช่ครับ <laughs> มีสิทธิ์ตาย มีสิทธิ์ตายนะครับพี่น้อง
ปานแน่นอน
<laughs> ตาย
ดีปีโอ้เขาว่า นะบ้าบาตู
อันนี้ผมยอมตายแล้วคุณผู้ชมนะ ยำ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  อันนี้ผมจะยอมตายก่อนนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะว่าผีเล่นยังไงนะครับ ลาโกนเล่นยังไงนะแล้วก็ไปต่อด่านต่อไปกันเลยด่านคู่จะงั้นเหรอ
คลาสสิกแล้วกัน
<laughs>
เออผี
คลาสสิก
เหมือนเห็นโฟวินมีสองตัว
ครับ
เฮคุโซ ตอนนี้ผมจะเป็นคนล่าผีบ้างนะผม
อีกก็คือ
<laughs> ไปว่าเราไปด้วยกันดีกว่าเราไปด้วยกันเราอย่าแยก ต้องหาแบตก่อนนะจนต้นเกมถ้าเจอผีก็ยิงนะถ้าเจอผีให้ยิง
แบบแรกเราต้องยิงผีที่มันโผล่มาก่อนเลยนะครับ
ถ้าเจอผีให้ยิงก่อนนะผมแต่ก็ไม่ควรยิงเยอะเกินไปนะเพราะเราจะมีแบตอยู่ตรงฝั่งขวามือนะถ้าแบตหมดก็คือยิงต่อไม่ได้เราก็ต้องหาแบตเก็บตามนี่ประมาณนี้ผมแล้วมันจะมีแบตพิเศษด้วยครับก็คือแบตสีฟ้า
เฮ้ยโดนหลุมดำมาโดนหลุมดำ
มันก็จะมีแบตประเภทพิเศษด้วยครับก็คือแบตสีฟ้าก็คือเราสามารถเวลาเราเก็บไปแล้วเราสามารถยิงได้ไม่จำกัดนะผมพี่น้อง
สบายสบาย
อุ้ยวิธีกี้เกือบตายโดนหลุมดำดูเลยหลุมดำเว้ยผีตัวนี้มีหลุมดำถ้าโดนหลุมดำต้องปากั้วเพื่อรอด
นี่แหละ
มีเวลาแค่6
ไป
วิให้ปากั้วถ้าหมดเวลาก็ตาย
<laughs> ขนาดนั้นเชียวโดนหลุมดำแล้วกัน
ไอ้ โดนนี่ปากไปออกนอกเลยอ้าวเด้งกลับมาเฉย
<laughs>
ตาย
อ้าวแต้มตายแล้ว แต้มตายแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> เรียบร้อยเลย หุย
เขาบอก
ไม่ควรอยู่ใกล้อย่าไม่ควรอยู่ใกล้นะครับอันนี้เป็นพลังของฝีครับอันนี้อาจจะเป็นสายฟ้านะครับหรือว่าเมฆฝนก็ได้ครับมันจะทำให้เรา โนโนโน มันอยู่ไหน ไม่นะผมช่วยเพื่อนไม่ได้
ฆ่าทั้ง
<laughs> แบตผมหมดนะผมช่วยเพื่อนไม่ได้ ยิงหน่อยผีอยู่ตรงนั้น มันยิงไม่ได้แบตหมด
นอกแล้วออกข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกอ๋อนี่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบตสีฟ้าแล้วก็จะมีเวลาจำกัดนะครับที่เราสามารถยิงได้แบบไม่เสียพลังงาน นะครับผมแล้วก็ถ้าพอเวลาแบตหมดแล้วแบตก็จะเต็มนะครับผมโอ้จะตาย
อุ้ยได้
ได้อ้าว
ชุบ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 
ชุบยังไงอะ ไม่ชุบอะ <laughs> ถ้าจะชุบก็คือต้องเป็น double ghost ครับต้องเป็นโหมดผีสองตัว
เดี๋ยวเป็นผี
เฮ้ยนี่อยู่สาดโดนสาดโดนคือเวลาถ้าผีอยู่ใกล้ใกล้ตัวเราเนี่ยเราลองยิงแบบยิงรอบตัวนะเพื่อถ้าโดนผีเราก็จะรู้นะเราก็จะไล่ผีได้นะ อันนี้เหมือนเพื่อผีกำลังเอ้ยเจอผีนี่ครับผีตรงนี้ อันนี้เป็นผีใส่ skin ด้วยนะ skin เป็น skin มังกรนะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น skin ที่โหดที่สุดในเกมนะประมาณนั้น นะครับ
ความคล่องนี่ก็ความคล่องนี่พอๆกับ หัวใจเลยแล้วก็ regen นี่มันคืออะไร
regen เหรอเลือดเลือดรีเลือดครับเป็นเวลาคือ
เดลิ
regen นี่ก็คือเป็นเวลาที่ผีจับคนได้แล้วอ่ะเลือดมันก็จะรีนะครับอันนั้นอาจจะเป็นผีที่เวลาจับแล้วเลือดรีเร็วมาก
ดูมาดูตัวถัดไป
อ้า
ไอตัวที่อยู่ในเรื่องโจรสลัดอะ regen แบบเกือบเต็ม
เจอสลัด
max อะ
โอ้โห
บอกไม่น่าได้
noob gaming noob gamer noob gamer
เดี๋ยวเป็นผีนะพี่น้อง
ใช่ครับ double ผี
ยังจะมีการโหวตผีตัวนี้
ใช่ครับมีการโหวตผีตัวหนึ่งนะ ก็ไปดูว่าผีตัวหนึ่งคือใครนะครับผมก็อาจจะต้องดูเอา ถ้าเสียเบาหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ
ใครอะใคร
ใครอ่ะ
เราเอง
Who are you
ใครอ่ะ
I am
แต้มเหรอ
ไม่แต่
พูดเอา
แมนเด
<laughs> ใช่ครับแต้มเป็นด้วยสแตมเป็นนะครับในวันนี้ผีกับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งนะครับ
ตามเป็นแล้วก็ใครไม่รู้อีกคนหนึ่งที่เป็นทหารอเมริกา
ทหารอเมริกาทหารอะไรก็ได้ไหม
ต่อหน้าเลย วางกับดักต่อหน้าเลยเหรออุ้ยโดนจับ ช่วยด้วย Help me Help me
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะครับ
แมนเดด
เฮ้ย ทหารอเมริกา
นี่ว่าไม่นะเต็มเลงค่านี่นะเต็มอย่าเลงดิ
ไม่เล็งนี่แหละโอ้ยแล้วโดนมือจับด้วยยาโอ้โห
อยู่มุมห้องไว้เพื่อความปลอดภัย โอ้โหวางแบตเตอรี่ปลอม
โดนผีง่ำง่ำ
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
แบตเตอรี่หมดแน่นอน เย้
นี่ชนะ
Double Ghost Graveyard มาดูแล้วผมจะได้เป็นหรือเปล่านะ อัตราการเป็นประมาณ 15% อันนี้ก็เป็นดับโหมด Double Ghost อีกแล้วนะครับ
นี่แค่20%นะโอ้ไม่นะ
20% นะ โอเค
เออ
ผมไม่น่าจะได้เป็นนะเพราะว่าผม 15% นะครับพี่น้อง 15% ก็มีโอกาสนะผมก็สำหรับเกมนี้ถ้าโอกาสมากกว่า10เนี่ยได้เป็นรัวๆนะแต่ก็ไม่ได้นะผมได้เป็นมนุษย์หัวเหลือง ตืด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 
สื่อสารอ๋อไม่นะตายแล้ว
สื่อ ด่านสื่อสารด่านสื่อสาร
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะรู้ได้อย่างไร <laughs> รู้ได้อย่างไร
วิญญาณผู้วินยังอยู่
<laughs> วินตายแล้วอ๋อวินตายแล้วแต่วิญญาณวินยังหลงเหลืออยู่ที่นี่
ใช่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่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  เงี้เห็นนะเห็นนะเห็นนะเฮ้ยนี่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 เอ้ยแต้มช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยช่วยช่วยนี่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  วิน
ไป
นี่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 ยิงดิแต้มยิงดิ
ไปจะหมด
ไปแต้มไปแล้วนะแบตหมดละแบตหมดละไปละ bye ไปละ bye แบตหมดละ bye ไปละ bye
ไม่นะ
<laughs> ไปนะ เฮ้ยแต้มแต้มมานี่แต้มคามานี่เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ แต้มมานี่ก่อนอย่าพึ่งไปมาชุบ ชุบไม่ได้เหรออ๋อนึกว่าชุบได้โอเคชุบไม่ได้ครับจบแล้ว ไม่น่าจะพีรีไวซ์อะไรสักอย่างนะพี่น้อง
ไม่ทำด้วย
ฮ่าฮ่าแม่น้ำเดช แบตหมดละ เอ๊ะเห็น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 โผล่ตัวโผล่ตัวปรากฏตัวปรากฏตัว ปรากฏตัวเฮ้ย ทำอะไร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 ครับทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ เพื่อนโดนบัตรปลอม ฮ่าฮ่าแม่น้ำเดช
เย็ด
<laughs> ตอนนี้เลือดฝีประมาณ 25% นะครับ ตัวแน่นอนรอบตัว ไม่มี ตอนนี้ต้องการแบตนะผมแบตกำลังจะหมด แบตผมกำลังจะเบลอ แบตกำลังจะเบลอ แบตเบลอ แบตเบลอแบตเบลอ
ที่ แต้มมันหลบไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เบื่อเบื่อ
แบตกำลังจะหมด
อ้า
<laughs> แบตกำลังจะเบลอโอ้ no my god โอ้แม่แบต no แบต
อ๋อลืมไปแบบไอ้แปมตายแล้ว
อ้าวทำไมเลือดผีเพิ่มอ่ะ อีกตัวนึงตายแล้วเหรอ
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองอันนี้เหลือใครเนี่ย
โควินหรือเปล่า
ผีวินเปล่า
ใช่จะตายแล้วก็ตายแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่ไป ไม่ได้จ๋า
<laughs>
ไม่ได้จ๋าเลย
เป็นผีแล้วยังจะตายอีกรอบหนึ่งเป็นผีตายเป็นผีแล้วก็ยังจะตายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้
คิดว่าต่อหน้าต่อตาเราเลย
อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ ผีอีกตัวนึงไปไหนแล้ว
ดาวอยู่ตรงที่เราดาวอยู่
อ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่คือต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง
อ๋อ ตายตาย
double ผี <laughs> double ผี
เย่
5%เนี่ยนะจะได้
11% นะพี่น้องเฮ้ยก็อาจจะได้นะ
หรือค่าเดินค่าด้วยแล้วกัน
<laughs>
ค่าเดินสุดเอฟเฟกต์
อ่า
ค่าเดิน
<laughs> ใครครับเนี่ย ตึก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 
เราเอาแต่สีกับเนี่ย
เอาให้เรื่องมันจบไป
มาละมาละมาละออร่าออร่าออร่า ออร่าออกออร่าออก ตื้อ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  อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
อยู่ชั้นบน
ข้างบนเหรอ
อยู่ชั้นสองไม่ก็ชั้นหนึ่งแล้วโดนบัตรปลอม
นี่ไง
อู้
เฮ้ย เฮ้ยผีสองตัว
ดับเบิลผี
ว้าว double ผี
แต่
โอ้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 เออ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 
เอ้ยอยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสามตอนนี้มันจะลงมาแดกข้าแน่ๆเลย ว้าว มาเร็วก็มาดิครับเร็วๆออกเร็วๆ ตีให้เลยนี่
เฮ้ยอย่า
เลย
ยิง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 ไฟอ่ะไฟอ่ะไฟอ่ะ โอ้ no โอ้ no โอ้ไม่นะ I'm gonna die I'm gonna die อ่าฮะ
เออไม่
I'm gonna die เฮ้ย ผีโผล่ผีโผล่ แต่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 
ฮาแมมเด ว้าว้าย
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วยิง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 
ดีเลยเขาหามา จะกระเดือกข้า จะกระเดือกข้าแล้วไม่มีวัน
อู้ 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 อู้
เฮ้ย ผีอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง อุ้ย
ไหน
ตอนนี้
ไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นู้น
ไหนอะ
ล่าสุด เดี๋ยวล่าสุดมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว ยิง หน้านี้ หน้านี้ไหนไหน เฮ้ย ยิงยิง อ้าวแบนหมดอีก
เดทรอยเด
Shit shit here we go again.
นี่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 
Oh shit here we go again.
นี่
Oh shit here we go again.
ฆ่าตัวแม่ให้ได้ก็พอฆ่าตัวแม่มันให้ได้
ตัวแม่มันเป็นทหารนะครับตัวแม่คือถ้าด่านนี้ถ้าเราฆ่าผีที่โดนกัดจากตัวแม่มาอีกทีแล้วถ้าฆ่าได้นะครับก็ไม่จบนะครับเราต้องฆ่าตัวแม่มันตัวแม่มันจะเป็นตัวใส่ชุดทหารอันนี้ไม่ใช่ตัวแม่มันนะครับ มันจะเป็นตัวใส่ชุดทหารนะตัวแม่มัน
อ่ะ พูดเฉย
เฮ้ย ไม่ใช่ตัวแม่ไม่ใช่ตัวแม่ ยิงป้องกันตัวไว้ก็ดีแต่อย่างน้อยยิงป้องกันตัวเอ้ยตัวแม่มันอยู่นี่ตัวแม่มันอยู่นี่ อ่าเออ เออ เออมาเนอะอ้าว เออตายหมดแล้ว no oh hell no oh hell no
โอ้เฮ้ย
อ๋อ shit I'm die I'm die เขียนเนี่ย
ทำได้
อ่ะ
ทำก็ได้ทำได้
I'm gonna die
ทำได้ yes
Die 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 <laughs> ได้
เรียบร้อยเลย
เย้ได้ไปคลิปมายืนตรงนี้มายืนนี้ไปคลิป
รอแป๊บหนึ่งบัสเงียว
งั้นก็ไปคลิปไปเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับปิดคลิปไหมแจมปิดคลิปมาหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วด้วยสิ
ขอขอบ คุณกันด้วยที่มารับชมเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะอย่าลืมเข้า
สวัสดีครับ
Discord ด้วยนะ Discord เซิร์ฟดีเซิร์ฟดี
โอ้ครับ
เซิร์ฟมีคุณภาพนะผมโอเคครับก็ลาก่อนนะครับ